แพนั่นติกี้
ลุงเจ้
เพิ่นเป็นหยัง
บ้านเฮาคนมาเป็นยาจ้านเป็นผีบ้า
เป็น
ผีบ้าก็เซิงเนาะ
มันเป็นคล้ายๆโรคประสาทเนี่ย
เมื่อก่อนก็เป็นคนดีนั่นเนาะ คนดีเป็นอย่างผู้เปิดคือ มันจะเป็นผีบ้าผีบ้องอย่างเนาะโรคไปอย่างนั้น
เป็นบ้าเป็นบ้องเป็นเมานอนคำเนี่ยนอนหั่นไม่ถึงนั่นนอนมีรักกี่แรงแหละนอนไปจันน่ะ
ถ้าปวดที่บ้ามันก็ดีอยู่เวลาปวดที่บ้ามันอย่าง ฟันไปไขว่อัน
คนเจ้าอารมณ์เนี่ยแบบอารมณ์ ร้อน
เกตมันแย่น่ะ มันเข้าแผ่นบ่ามันฟัน
มันอยู่ในจะไปดีมีอยู่ข้างหน้าก็บุ๊บข้างหน้าปุ่นเตะข้างหน้าปุ่น
ลมมันขึ้นมาวันใดเมื่อใดมันก็เยะวันไหนกี่ขังหูมันน่ะ ผมได้หันมันหน่อ
แต่ส่วนมากถ้าอยู่ป่าก็จะ
เดิดหน่อ อึกอึกยาน่ะ
อยู่กลางป่าคนเดียวอีนะอ๋อ
ว่าคนเดียวมันน่ะจมแจ้งคนเดียวมันน่ะ คล้ายๆมันผีจะชึงมันเนี่ยเนาะ มันให้ดีมันก็ดีให้ดีมันก็ให้จ้าน่ะ
โอ้มันนอนนี่นะมันมาทำร้ายเหรอมันฟันนี่เนาะ
เฮาก็จะว่าจะได้สอนนี่ก็ไปฟังเนาะแม่ก็จึงว่าเต็มที่อะ
เออ
ย่างหางมาหาย่างยังว่าไปขี้ของเปิ้นย่างดีๆ
ภาพลักษณ์ของโรคโดยเฉพาะโรคจิตโรคจิตเภท หรือแม้กระทั่งซึมเศร้าเนี่ยหรือแม้กระทั่งบางครั้งนะเป็นไบโพล่าด้วยซ้ำเนี่ยทำให้เกิดโศกนาฏกรรมทำให้เกิดเหตุสะเทือนขวัญมากมาย แล้วก็ทำให้เกิดเป็นตราบาปหรือความเข้าใจที่ทำให้ เกิดความยุ่งยากในบุคคลเหล่านี้ก็คือว่าจากบาดแผลในชีวิตนั้นทำให้เขาอาจจะกลายเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายไม่มีความไว้วางใจใครมีความโกรธสังคมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แม่สมัยนั้นแล้วแกเป็นคนจะได้ของอัน
เป็นคนดีนั่นน่ะเนี่ยเวกเนี่ยการได้หมดแหละเนาะมันตั้งแต่มันปลงยืนตายเนาะ ก็นี่ แค่บ้านเปิ่นมาแรงมาเปิ่นว่าเฮ้ยไปเอาใบตายเฮ้ยเจยมือ กายขำมาเมาถุ่มปลายนี่เข้าป่าเห็นเต้าเดี๋ยวนี้มันเป็นพี่บ้านะ
พอเซลไหมเนี่ย
เราข้าวโพด
เราข้าวโพด พอเซลอย่างป้าลงเจอของก็
ช่วย
เออ
ป้าเสือแหละมันอยู่ตรงมัน
พอเซลหันเป็นได้ของ
จะได้มันน่ะมัน ยอมเขาบ้านนี่
ย้องเข้าบ้านเป็นอย่างย้องเข้าบ้านนั่น
โก
โก โกแค่
โกยังมันหัว10 กว่าปีแล้วมันเข้าบ้านเขาจอง
เออ
นอนตรงห้องนอนบาร์ห้อง
พอเซลเดี๋ยวนี้เขารถเครื่องขึ้นสวนได้ละ
ได้ รถเครื่องเนี่ยได้
อ๋อ